สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจสวีเดนค่ะ Good morning ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องก็มาสวัสดีทักทายพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามในช่องแม่น้องพอใจ Channel นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ <coughs> โทษทีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็มาสวัสดีทักทายนะคะ ในตอนเช้านะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะน้องมาขอกำลังใจนะคะ จากพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ทุกคนที่เข้ามาติดตามในช่องแม่น้องพอใจสวีเดนนะคะ วันนี้น้องก็จะเป็นเสียงแหบๆหน่อยนะคะ เพราะว่า เมื่อวานฝนตกทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็พากันออกไปช้อปปิ้งแล้วก็แบบไปเดินข้างนอกกันนะคะ มันก็ตากฝนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นเหมือนแบบ เสียงแหบๆนิดนึงนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า เออ วันนี้น้องมีสอบนะคะ เพื่อนๆค่ะ สอบเพื่อที่ว่าจะเลื่อนชั้นนะคะ คือตอนนี้ค่ะก็คือหลังจากที่น้องมาอยู่ประเทศสวีเดนได้ 2 ปีใช่ไหมคะ ปีที่แล้วนะคะ ปีแรกน้องไม่ได้มาเรียนภาษานะคะ ได้ไปแค่ 2 อาทิตย์ แล้วก็มีงานทำน้องก็เลือกที่จะทำงานก่อนนะคะ เพราะว่าณตอนนั้นคือแบบว่ามันเป็นงานสวนค่ะ มันก็ไม่ได้ว่าต้องใช้ภาษาสวีเดนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็ บอกแฟนว่าฉันขอไปทำงานก่อนนะหาประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องงานก่อนอะไรเงี้ยนะคะ ค่ะ พอหลังจากนั้นมาหมดงานแล้วแฟนก็เลยบอกว่าปีนี้ฉันขอให้เธอเรียนได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็เลยว่าอ่ะโอเคเรียนก็เรียนอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็เลยเรียนภาษานะคะ เพราะว่าน้องก็ตั้งเป้าหมายไว้แล้วล่ะค่ะว่าปีนี้ยังไงน้องก็ต้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ต้องขยับให้ได้ภาษาสักนิดสักหน่อยอะไรก็ยังดีอะนะคะ แล้วก็พอดีว่า น้องก็มาเรียนแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่สอบนะคะ วันนี้ก็มีสอบ อ่านสอบเขียนแล้วก็ สอบฟังนะคะเพื่อนๆ แต่สอบพูดน้องยังไม่ได้สอบนะคะ มันก็ขยับไปอีกทีละ step นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะน้องก็กำลังเรียนอยู่คลาส B ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตอนนี้ก็จะสอบเลื่อนขั้นเพื่อที่ว่าจะได้สอบเลื่อนชั้นขึ้นไปอยู่คลาส C นะคะ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ น้องแบบช่วงยอมรับว่าเมื่อช่วงเดือนนี้นะคะ ก่อนถึงจะถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ น้องเหนื่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันต้องอ่านคำศัพท์นะคะ ต้องอ่านหนังสือ นอนดึกทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าต้องท่องคำศัพท์จำให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ ถ้า ถ้าเราไม่ฝึกพูด แล้วไม่อัดคำศัพท์ ไม่ท่องคำศัพท์อะค่ะ มันก็ไม่ได้ มันก็เหมือนภาษาอังกฤษอะค่ะ แต่ว่าน้องยอมรับว่าภาษาสวีเดนมันยากจริงๆค่ะ ก็คือแบบว่าอย่างภาษาไทยเราอะ กินก็คือกินอย่างเดียว คือภาษาสวีเดนมันต้องมาผันคำกริยาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยกลายเป็นอะไรที่ยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ย อย่างภาษาอังกฤษเราก็เคยเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ มันก็ยังไม่ยากเท่าภาษาสวีเดนนะคะ ในสำหรับน้องอะนะคะ ก็คือมันไม่ได้ว่าต้องมาออกเสียงแบบ ยากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะ มันน้องก็อยากมาแชร์มาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับน้องนะคะ ที่เพิ่งมาใหม่นะคะ แต่น้องก็คิดว่า สำหรับพี่ๆทุกคนหรือเพื่อนๆทุกคนที่อยู่สวีเดนเหมือนกันที่เรียนภาษานะคะ ก็คงจะเจอความกดดันเหมือนน้องนะคะ ตอนเริ่มแรกนะคะ แต่ว่า ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไร ถ้าเราไม่บังคับตัวเอง ไม่บีบตัวเอง ยังไงมันก็จะไม่ได้นะคะ ดังนั้นน้องก็เลยว่าอ่ะ ดูตัวอย่างจากลูกนะคะ ก็คือจากน้องพอใจนะคะเขามาแป๊บเดียว เขาพูดได้คือหนึ่งละ เด็กเขาในสมองมันยังไม่มี อะไรอัดเยอะใช่ไหมคะ อย่างเราคนโต คล้ายๆแบบว่าบางทีเราไม่ละลายพฤติกรรมของเรา มันก็อาจจะไปช้า ถ้าเราไม่บีบบังคับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอหลังจากนั้นมาน้องพยายามบีบบังคับตัวเองนะคะ แฟนก็จะพยายามพูดภาษาอังกฤษให้น้อยลง แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่พูดเลย เพราะว่าแฟนก็บอกว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษากลาง ฉันจะไม่ทิ้ง ฉันจะไม่ให้คุณแบบใช้ภาษาสวีเดนโดยตรงอย่างเดียว คุณต้องได้ภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็พอใจต้องได้ภาษาอังกฤษ เพราะว่าการสื่อสารภาษาอังกฤษอะเวลาไม่ว่าคุณจะคุยกับคนประเทศใด คนประเทศอื่นเขาไม่รู้ภาษาสวีเดน โอเค ถ้าเกิดคุณใช้ชีวิตอยู่ในสวีเดนอย่างเดียวไม่ได้พบปะผู้คนข้างนอกหรือว่าอะไรเงี้ย โอเค ภาษาสวีเดนมันสำคัญ แต่ว่าเขาไม่อยากให้เราลืมภาษาอังกฤษด้วย เขาก็ต้องพยายามแบบภาษาสวีเดนด้วย ภาษาอังกฤษด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันสำคัญเลยเวลา อย่างเวลาเธอจะกลับบ้านหรือเธอจะไป airport อย่างเงี้ย คือทุกคนสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ เขารู้เรื่องหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือว่า พูดง่ายๆว่าป๊าป๊าเขาอยากอัดภาษาอังกฤษให้ลูกด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เผื่อสักวันหนึ่งเราไม่รู้ว่าอนาคตเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า แล้วเราได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และอยากลูกเราก็สามารถ ไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์ที่แบบว่าใช้ภาษาอังกฤษได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเป้าหมายของป๊าป๊านะคะ แบบว่าก็คือว่าเราไม่ได้ fix เป้าหมายนะคะ แต่ว่า คือน้องก็มาเล่ามาแชร์เกี่ยวกับครอบครัวน้องให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับตัวน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ แฟนก็เลยบอกว่าฉันขออวยพรให้คุณสอบผ่านนะอะไรเงี้ย น้องก็พูดแซวเขานะว่าฉันไม่อยากสอบผ่านหรอก ฉันอยากเรียนซ้ำชั้นอีกทีนึงอะไรเงี้ย ฉันอยากอัดให้มันเป๊ะๆอะไรเงี้ย แฟนก็บอกไม่จำเป็นขึ้นเถอะ ขยับขยับ แต่ตอนนี้น้องก็ยอมรับว่า น้องเรื่องฟังนะคะ เรื่องรู้ความหมายน้องก็พอเริ่มรู้แล้วนะคะ ก็คือแบบว่าสื่อสารกับคุณครูได้นิดหน่อย แต่เวลาคุณครูพูดหรือเพื่อนพูดอะไรเงี้ย เราเข้าใจมากขึ้น แต่เพียงว่าการสนทนาตอบกลับ ของเราอ่ะมันยังจะ ไม่เก่งไม่คล่องอะไรเงี้ยนะคะ น้องก็ได้กำลังใจนะคะ จาก คนในครอบครัว จากลูกจากสามีและก็จากเพื่อนๆนะคะ พี่ๆที่เขาอยู่ก่อนนะคะ เขาก็ให้กำลังใจนะคะ ว่าแบบมันไม่มีใครเรียนแล้วไม่ได้ซิกกี้ เรียนแล้วมันต้องได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จริงเหมือนอย่างพี่ๆเขาพูดจริงๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ มาสวัสดีทักทายพี่ๆเพื่อนๆเพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็น้องก็จะเตรียมตัว เพื่อที่จะเข้าห้องสอบนะคะ แล้วก็จะไปคุยกับ เพื่อนๆอีกนิดนึงนะคะ ในช่วงระหว่างที่รอคุณครูนะคะ เพื่อนๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ